สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปตกปลานะครับ ที่บ่อนะครับ เป็นบ่อไม้กึ่งธรรมชาตินะครับ นี่เราก็กำลังเดินทางไปนะครับ วันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่าหมายนี้ไม่ได้เข้ามาประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับหมายนี้
ต้องหัน
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงหมายแล้วนะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ เป็นหมายธรรมชาติครับ เมื่อกี้เราก็เจอฝูงชะโดนะครับ นู่นครับ ชะโดขึ้นครับ นู่นสวายขึ้นครับ ครับบรรยากาศหมาย เดี๋ยวเราขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวค่อย มาชมต่อครับ